สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องคนเดินทางวิถีไทบ้านนะครับมื้อนี้เฮาสิพา นะครับ มาเบิ่ง ป่าบักม่วงนะครับด้านใน นะครับด้านในเป็นป่าบักม่วง ความยาวบ่ฮู้ว่าเท่าใดแล้วก็สิเป็น บรรยากาศของ รางรถไฟเก่านะครับสมัยโบราณของเก่าของไต้หวันนะครับ ที่ก็เป็นหม่อง ออกกำลังกายของบ้านเขาเจ้าไปเดี๋ยวผมสิพา ปั่นจักรเอ่อจักรยานเล่นไปตามเส้นทางนี้แหละครับไปเบิ่งว่ามันสิ หลายขนาดใดแต่ว่าที่แน่ๆนะครับ หมกม่วงกำลัง หลายครับ ไปกินสมนะครับ อ๋อ นะครับ ผมว่าคือสิเป็นตรงนี้แหละครับ ว่าเป็น รางรถไฟเก่าตั้งแต่ แตะเมืองบ่บ่ฮู้กันครับนี่ แต่จุดเด่นนะครับบักม่วง บักม่วงไต้หวัน บักม่วงบ้าน ที่จังอยู่บ้านเขาเนาะบักม่วงกำลังจะเป็นดอกนะครับ อันนี้ก็เป็นป้าย แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ว่าหม้องนี้ เป็นรางรถไฟเก่า มีดอกไม้มีต้นบักม่วงนะครับ สถานที่ย่างเล่น ออกกำลังกาย ป่าบักม่วงหลายโพด นะครับเส้นทางนี้ ปั่นจักรยานเล่น ไปเดี๋ยวผม สีฟ้าปั่นจักรยานเล่นไปทางฝั่งนั้นนะครับมันจะมีหยังบ่ แต่ที่เห็นนี่บักม่วงกำลังสุก นะครับ เออบ่แม่นบ่ผิด บักม่วงกำลังเป็นหน่วยกำลังออกดอก หน่วยน้อยๆหลายโพด แถวนี้บรรยากาศดีนะครับ อากาศร่มรื่น ไปเดี๋ยวปั่นจักรยานไปฝั่งนี้ จุดที่น่าสนใจก็ แต่คงสิเป็นหม่อง ทางตรงนี้แหละครับ ไว้สำหรับ ออกกำลังกายแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างสิร่มรื่น ไปด้วยต้นบักม่วง พูดนะครับบักม่วง ลองปั่นไปเส้นนี้มันก็สิพอยังครับมันสิสุดสิ้นสุดเลยบ่ นะครับเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ ซึ่งอากาศกำลังดีนะครับตอนนี้ประมาณสี่ สี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงครึ่ง เพราะว่าอยู่นี่แดด แดดบดตั้งแต่เช้า ผมมีแดด อากาศค่อนข้างสิดีมื้อนี้ แล้วก็สิ เป็นโต๊ะ ให้นั่งนะครับ โอ้คุณนะครับ ไกลอยู่บ่ได้มองได้ไกลนะคุณ สุดพุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ปั่นเล่นไปฮอดพุ่นนะ นะครับตอนนี้ก็สิเป็น รางรถไฟ ไปครับไปต่อ ฟ้าหา รอเล่นนะครับแถวนี้ละ แต่ว่าจุดเด่นบ้านนี้ผมมักอยู่หม่องหนึ่งนะครับไอ ตรงป้ายรถเมล์นะครับมันจะมีสัญญาณไวไฟ สัญญาณไวไฟก็เจ้ามีตรงป้ายรถเมล์แต่ว่า ก็ถือว่าแห้งอยู่ สัญญาณไวไฟตรงนี้ ทุกป้ายรถเมล์ ก็ตอนแรงๆก็จะเป็นบรรยากาศของผู้เฒ่าบ้านเขาเจ้า เดี๋ยวผมสิปั่นไปเรื่อยๆนะครับว่าที่ สุดใส แต่เท่าที่หูนี่หมกม่วงหลายคัก ปลาบักม่วงก็ว่าได้ เดี๋ยวถ้าเบื้องตอนสุกนะครับ ผมจะมาเก็บบรรยากาศตอน หมกม่วงสุกอีกทีมันจะตกหล่นขนาดใด เพราะว่าผมคิดว่าคือสิ บ่มีผู้ใดกินดอก แต่สิพามาเก็บบักม่วง ตอนนี้จะเป็นป่ากล้วย บ้านเขาเจ้าก็นะครับก็ค่อนข้างที่มักปลูกผัก ไปจะกินนะครับพื้นที่เล็กๆน้อยๆเขาเจ้าก็สิปลูก ผักไปจะกินแต่ที่สำคัญนะครับน้ำเขาเจ้าไหลน้ำดี น้ำที่มี ผ่านหน้าบ้าน เป็นคลองน้อยๆนะครับผ่านมา ก็เลยมีน้ำ นะครับก็สิมีพอประมาณนี้แหละครับที่สำหรับออกกำลังกาย ที่ปั่นจักรยานเล่นนะครับ แต่ฝั่งนั้นก็สิเป็นต้นมะม่วงคือกันต้นมะม่วงหลาย ต้นมะม่วงนี่ผมคิดว่าน่าสิตลอดแนวแล้วครับนี่ นะครับยาวไปฮอดพู้น ไป เดี๋ยวเราก็นะครับปั่นกลับเพราะว่ามันก็สิไกลเกินไป ก็สิมี พอประมาณนี้นะครับ สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ปั่นจักรยานเล่นก็สิเป็น รางรถไฟนะครับสมัยเก่า แล้วก็สิมี ต้นมะม่วงนะครับ หลาย